จิตทำงานตลอดเวลาจริงๆเหรอคะ แม้แต่ตอนหลับหรือว่าตอนใกล้ตายเนี่ยนะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก ตอนเราตื่นเนี่ย จิตก็รับรู้อารมณ์ปัจจุบัน ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ตอนหลับ แม้เราจะรู้สึกเหมือนไม่รับรู้อะไรเลย แต่จริง ๆ แล้วจิตไม่ได้ดับนะครับ
วันนี้เราจะมาลองสำรวจ ธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าจิตค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยนะคะ แต่ก็อาจจะเข้าใจยากที่สุดเหมือนกัน เราจะอิงจากข้อมูลการบรรยายเรื่องจิตตสังคหะปริเฉทที่ 1 ตามแนวพระอภิธรรมค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจแก่นแท้ของจิตว่าคืออะไรกันแน่ ลักษณะเป็นยังไง แล้วก็ทำงานยังไงนะคะ เอาแบบกระชับชัดเจนแล้วก็น่าจะตามได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับ ก็คือการพยายามทำความเข้าใจเรื่องจิตตามหลักปรมัตถธรรม หรือสภาวะความจริงแท้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเหมือนอ่านตำราเฉยๆนะครับ แต่เป็นการเหมือนเราส่องเข้าไปดู กลไกพื้นฐานที่ขับเคลื่อนประสบการณ์ของเราจริง ๆ ซึ่งความเข้าใจตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง หรือต่อโลกรอบตัวไปได้เลยครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีไหมคะ ที่คำจำกัดความพื้นฐานที่สุดเลย จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์อะค่ะคำว่าอารมณ์ในที่นี้ไม่ใช่แบบ โกรธ ดีใจ เสียใจอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ความรู้สึกแบบนั้น คำว่าอารมณ์ในทางอภิธรรมหมายถึงสิ่งที่ถูกรู้ครับ คืออะไรก็ตามที่จิตไปรับรู้ ก็คือรูป เสียง กลิ่นรสสิ่งสัมผัสทางกาย หรือแม้แต่เรื่องราวความคิดที่เกิดขึ้นในใจเราเอง ทั้งหมดนี้คืออารมณ์ของจิตครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วคำว่ารู้ล่ะคะ ที่บอกว่าวิชานะเนี่ย มันต่างจากการรู้ทั่วไปยังไงคะ
ครับคำว่าวิชานะเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การรับรู้หรือจำได้หมายรู้ ซึ่งอันนั้นจะเป็นหน้าที่ของสัญญานะครับ แต่วิชานะของจิตเนี่ยเป็นลักษณะของการรู้แจ้ง คือรู้ตัวสภาวะของอารมณ์นั้นๆ อย่างชัดเจนในขณะปัจจุบัน มันเป็นการรู้ที่ วิเศษกว่าการจำได้เฉยๆ
เข้าใจค่ะ คือรู้แบบชัดเจนตรงตามสภาวะณตอนนั้น